รู้หรือไม่ ทำไมสัตว์ตัวนี้ถึงทำแบบนั้น เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
รู้หรือไม่ จิงโจ้กระโดดถอยหลังไม่ได้ จิงโจ้ไม่สามารถกระโดดถอยหลังได้เลย เพราะหางใหญ่และขาหลังที่แข็งแรงจะขวางทาง จึงถูกเลือกเป็นสัญลักษณ์ของออสเตรเลีย คือก้าวไปข้างหน้าเสมอ รู้หรือไม่ ปลานอนหลับได้ด้วย ปลาก็นอนนะ แต่มันลืมตาไว้ตอนนอน เพราะไม่มีเปลือกตา บางตัวซ่อนตัวในก้อนหิน บางตัวลอยเฉยๆใต้น้ำ รู้หรือไม่ แพนด้าเกิดมาสีชมพู ลูกแพนด้าเกิดมาไม่มีสีดำขาว มันเกิดมาขนาดเท่ามือ ถือเป็นสัตว์ลูกเกิดใหม่ที่เล็กที่สุดเมื่อเทียบกับแม่ และมีสีชมพูอ่อนๆ รู้หรือไม่ ม้าน้ำเป็นพ่อที่ตั้งท้อง ในโลกของม้าน้ำผู้ชายเป็นฝ่ายตั้งท้องและคลอดลูก แม่ม้าน้ำจะส่งไข่เข้าไปในท้องพ่อ แล้วพ่อก็คอยดูแลจนออกมาเป็นลูกน้อย รู้หรือไม่ แมวไม่มีไหปลาร้า แมวสามารถมุดผ่านช่องแคบๆได้ เพราะมันไม่มีไหปลาร้า กระดูกช่วงไหล่ของแมวลอยตัวและเคลื่อนไหวได้อิสระ นั่นคือเหตุผลที่มันลอดรั้วแคบๆได้แบบเหลือเชื่อ รู้หรือไม่ นกฮูกขยับตาไม่ได้ นกฮูกขยับลูกตาไม่ได้ เพราะดวงตาของมันเป็นรูปทรงกระบอกติดอยู่กับกะโหลก แต่มันหันหัวได้เกือบ 270 องศาแทน รู้หรือไม่ หมึกมี3หัวใจ หมึกมีหัวใจถึง3ดวง 2 ดวงสูบฉีดเลือดไปที่เหงือก ส่วนอีก1ดวงส่งเลือดไปทั่วร่างกาย และเวลาว่ายน้ำหัวใจที่ส่งเลือดไปทั่วร่างจะหยุดเต้นชั่วคราว รู้หรือไม่ สุนัขรู้ว่าคุณกลับบ้าน สุนัขบางตัวรู้ได้ว่าคุณใกล้จะถึงบ้าน ไม่ใช่เพราะมันมีพลังวิเศษ แต่เพราะมันจำกลิ่นคุณกับเวลาที่หายไปได้แม่นมาก สัญชาตญาณบวกกลิ่นแรงทำให้สุนัขรอหน้าประตูทุกวัน รู้หรือไม่ ปลาตีนเดินได้ มีปลาชนิดหนึ่งชื่อว่าปลาตีนที่สามารถเดินบนบกได้ มันใช้ครีบพิเศษช่วยพยุงตัว และหายใจผ่านผิวหนังเมื่ออยู่บนบก เดินตุ๊ปะตุเป๋เหมือนตัวการ์ตูนเลย